ให้เราทอดนะ จนมีสี เหลืองสวยค่ะ และให้เราช้อนขึ้นเลยค่ะ เมนูนี้บอกเลยค่ะว่าอร่อยทำง่ายใครๆก็ทำได้อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูจากไก่มาฝากค่ะ ไก่แดงกรอบ เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบของเราก่อนเลยค่ะ ก็จะเป็นปีกกลางไก่ให้เรานำมาหั่นซีกแบบนี้ค่ะ ซึ่งวิธีการหั่นซีกนะอุ๋ยว่าเพื่อนๆน่าจะหั่นได้แล้วเนาะเพราะว่าอุ๋ยก็มีทำคลิปที่การหั่นไว้ด้วยนะ ในบางคลิปค่ะ แต่พอดีคลิปเนี้ยอุ๋ยหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยค่ะ ปีกกลางไก่ครึ่งกิโลค่ะ สูตรนี้หมักง่ายๆ ทานอร่อยค่ะ ให้เราใส่ไก่ลงไปเลยหาชามนะ แล้วเราก็ตามด้วย นี่ค่ะ ผงที่เขาใช้ทำหมูแดงตัวนี้เลยค่ะ ผงโลโบตัวนี้เลยนะ เราจะใส่ลงไปสัก1ช้อนค่ะ นี่นะ1ช้อนใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วให้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ตัวของน้ำส้มสายชูนะจะทำให้ไก่ของเรานุ่มค่ะ แล้วเวลาเราใส่แป้งทอดกรอบลงไปแล้วจะทำให้กรอบนอกและนุ่มในค่ะ1ช้อนนะคะ แล้วเราขยำเลยค่ะ ขยำเพื่อให้ผงละลายนะคะ หลังจากที่เราขยำเสร็จแล้วนะ ผงหมูแดงค่ะ ละลายแล้ว ให้เราใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ลงไป1ช้อนค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะ และตามด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยนะ ตามชอบได้เลยค่ะ ชอบแบบ เยอะๆ ชอบออกเผ็ดๆหน่อยๆ ก็ใส่เยอะหน่อยได้เลยค่ะ แล้วเราก็ขยำเลยนะ นี่ค่ะ แล้วหมักในตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เราใส่แป้งทอดกรอบ2ช้อนโต๊ะ หรือจะตัก2ช้อนพูนเลยนะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ1ช้อนค่ะ การใส่แป้งข้าวเจ้าจะทำให้ตัวแป้งของเรานะกรอบขึ้นแล้วก็กรอบนานค่ะ แล้วตามด้วยน้ำโซดาค่ะ น้ำโซดานะ เราใส่เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขยำเพื่อให้มีน้ำแฉะๆหน่อยๆนะ ไม่ได้ใส่จนเปียกนะ ให้เป็นการแค่เคลือบเองค่ะ เวลาทอดค่ะจะได้กรอบนะ นี่ค่ะ ให้แบบน้ำแฉะๆแบบนี้นะ ไม่แห้งนะ ให้เป็นน้ำแบบแฉะๆแบบนี้ อย่าแห้งค่ะ ใครไม่มีโซดาใช้น้ำเย็นจัด หรือจะใช้เป็นน้ำปูนใสได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ แล้วใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเวลาเราจะเช็คไฟเราจะเช็คยังไงนะ ให้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เราจะใส่ตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้เขามีการแตกตัว เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตดูค่ะ การใส่น้ำส้มสายชูลงไปจะทำให้เวลาเราทอดของทอดออกมานะ ไม่อมน้ำมันค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีการแตกตัวนะ เรารอให้จุดเดือดที่เขาแตกตัวตรงเนี้ยหายก่อน แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้ว เราค่อยใส่ไก่ลงทอดค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมว่าจุดเดือดเขาหายไปแล้วค่ะ แสดงว่าน้ำมันของเราร้อนแล้วนะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปทอดเลยค่ะ ปริมาณในการใส่ไก่ค่ะ ให้ท่วมน้ำมันนะ เราอย่าใส่เยอะเกินไปค่ะ เขาจะเบียดกันเกินไปนะ ปริมาณน้ำมันก็ให้ท่วมไก่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเหลืองแล้วนะ ให้เราพลิกด้านเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ ให้เราทอดนะ จนมีสีเหลืองสวยค่ะ แล้วให้เราช้อนขึ้นเลยค่ะ เมนูนี้บอกเลยค่ะว่าอร่อยทำง่ายใครๆก็ทำได้อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ไก่แดงทอดกรอบแล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะ ทานคู่กับข้าวเหนียวข้าวสวย ยิ่งส้มตำแซ่บอย่าบอกใครเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ